เริ่มต้นสู่ part 4คือ ไอ้ที่ผม ตะโกนหวีกวากอะไรเมื่อกี้ <laughs> ดูอาวุธ ร้อนขึ้น1เท่าอ๋อไม่น่าใช่1เท่าละ100เท่าเลยอะ100เท่าเพราะว่าไอ้นี่โดนเผา ผมใช้อะไรดับมันดี เพิ่มให้มันร้อนขึ้นเรื่อยๆฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามันร้อนสุดมันก็สีทองเลย ร้อนขึ้นร้อนขึ้นคนอมตะสามารถใช้ได้แค่เท่านั้น โอ้ทุกคนดูดิ ทุกคนนี่มันอาวุธชั้นยอด คือใครจับเท่ากับ ตุยสถานะเดียว ไอ้ฉันผิดอะไรทำไมฉันต้องมาโดนดาบนี้ด้วย ก็ผิดข้อหาเอาหนังสือพระไตรปิฎกมาอ่านทั้งๆที่ตัวเองนั้นจับชิงช่องมา ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนช่างมันเถอะ เราก็ อ่ะจบแค่นี้แหละ โอ้ โอ้ คือผมจะสร้าง challenge แป๊บหนึ่งนะฮะ ทุกคนหลับตานะใครไม่หลับนี่คือ ไม่เป็นไรหรอก หลับตานะทุกคน โอ้ ถ้า คลิปนี้ ผมจะสร้าง challenge 1อันนะฮะถ้าผมเห็นสีเขียวผมตาย อ้าว เอ้ยบอกจบคลิปไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงทุกคนสีเขียว เห็นเต็มกระหน่ำเลย ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แต่เวลาทำลายบ้านทำลายล้างบ้านหลังนี้แล้วสินะ โอ้คันไอ้ดอกคาตานงคาตาน่าเนี่ย เฮียแกนี่ทนมาก ตอนนี้พระไตรปิฎกยังรอดนะ <laughs> อ่ะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้โห โดนไปเต็มเต็ม